สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะมาดูแนวคิดนะคะ วิธีการคิดข้อที่ 104 อยู่ที่หน้า 67 จาก 160 ข้อ เอาล่ะ อันดับที่ 1 เลยนะคะ เรามาอ่านโจทย์กันก่อน จงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม จงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC ซึ่งส่วนของเส้นตรง AB ยาว 6 นิ้ว ส่วนของเส้นตรง AC ยาว 8 นิ้ว และเส้นมัธยฐาน AM ยาว 5 นิ้ว คุณครูมีเงื่อนไขด้วยนะคะว่าอะไรเอ่ย กันลืมค่ะ มัธยฐานก็คือเส้นที่ลากจากมุมยอดไปแบ่งครึ่งฐาน เส้นมัธยฐานคือเส้นที่ลากจากมุมยอดไปแบ่งครึ่งฐานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็อาจจะได้แนวคิดว่าจากโจทย์ วาดรูปได้ดังนี้ วาดรูปได้ดังนี้ นะคะ แล้วก็วาดรูปของเราไปตามปกติ คือนักเรียนส่วนใหญ่จะวาดรูปแบบนี้กัน และเข้าใจว่าเส้นมัธยฐานคือเส้นที่ลากมาตั้งฉากและแบ่งครึ่งฐาน ซึ่งมันเป็นความเข้าใจที่ยังไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้สนใจว่าแบ่งตั้งฉากไหม เราสนใจว่าเขาแบ่งครึ่งฐาน แล้วเราก็แทบไม่ได้สนใจด้วยค่ะว่าเขาแบ่งครึ่งมุมยอดไหมนะคะ ขอให้เขาลากมา แบ่งครึ่งฐานก็พอ ดังนั้นเวลานักเรียนจะวาดรูปนักเรียนจะต้องวาดรูปเป็นกรณีทั่วๆไปก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เราไม่ฟิกว่าจะเป็นหน้าจั่วหรือว่าสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ คุณครูก็เลยลองสมมุติวาดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา1รูป วาดรูปสามเหลี่ยมเดี๋ยวคุณครูวาดใหม่เนาะ วาดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา1รูป ซึ่งเป็นสามเหลี่ยม อะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วเราก็ตั้งชื่อ นะคะมี A มี B แล้วก็มี C นะคะ ส่วนของเส้นตรง AB ยาว 6 นิ้วตรงนี้ยาว 6 นิ้วนะคะ ส่วนของเส้นตรง AC ยาว 8 นิ้ว8 นิ้วนะคะ จริงๆแล้วพอนักเรียนเห็น 6 เห็น 8 นักเรียนอาจจะเดาว่า AC น่าจะเป็น 10 ไหม ถ้าบางคนเดาได้ว่า AC เป็น 10 ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมอะไรทันที สามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะสามเหลี่ยมมุมฉากแสดงว่าตรงนี้ฉากถูกไหมคะ พอฉากเสร็จปุ๊บ พื้นที่หนูก็เอาเศษ1ส่วน2คูณ6คูณ8 เห็นไหม2 1 2 2 3 6 8 3 24 ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ตอบ 24 ตารางนิ้วก็จบ นะคะ แต่มันเป็นความคิดนะคะ มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่หลักการที่มีเหตุผลสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คุณครูขอเสนอวิธีทำด้วย วิธีคิดด้วยนะคะ ให้มันละเอียดเข้าไปอีกนะคะ ให้มันสมศักดิ์ศรีกับความรู้ที่เรามีด้วยเนาะ ต่อไปค่ะ เส้นมัธยฐาน AM ยาว 5 นิ้ว เส้นมัธยฐานคือเส้นที่ลากจากมุมยอดมาแบ่งครึ่งฐาน เส้นที่ลากจากมุมยอดมาแบ่งครึ่งฐาน นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ โอเค ตรงนี้คือเส้นที่ เอาใหม่เนาะตรงนี้คือเส้นที่เท่ากันนะคะ มาแบ่งครึ่งฐานแล้วก็ อ๋อพอเขาบอกว่า AM แสดงว่าคุณครูต้องสลับ ตรงนี้ เป็น A นะคะตรงนี้เป็น A ใหม่ ตรงนี้คุณครูต้องเปลี่ยนเป็น A ตรงนี้เป็น B อันนี้เป็น C เห็นไหมได้เนาะ AB ยาว 6 AC ยาว 8 เส้นมัธยฐาน AM ยาว 5 นิ้ว ข้อนี้ถามหาพื้นที่ ข้อนี้ถามหาพื้นที่นะคะ คุณครูก็วันนี้จะแจกสูตรลัดสูตรหนึ่งนะคะ สูตรการหาความยาวของเส้นมัธยฐาน อาจจะมีวิธีอื่นแต่อาจจะยากกว่านี้นะคะ เอาสูตรลัดไป สูตรการหาความยาวของเส้นมัธยฐานนะคะ สมมุติว่าคุณครูมีรูปสามเหลี่ยมอยู่รูปหนึ่งนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม ที่ไม่ใช่ฟิกว่าเป็นสามเหลี่ยมอะไร นะคะ ปึ๊บ อย่างนี้นะคะ เส้นนี้ คุณครูสมมุติว่าให้ตัวนี้เป็นเส้นมัธยฐาน คุณครูให้เป็นตัว เป็นตัวอะไรดีลูกเป็นตัว m เล็ก นะคะ เส้นมัธยฐาน หรือนักเรียนอาจจะให้เขาเป็นตัว เป็นตัว s ก็ได้ค่ะ เป็นตัว s นะคะ คุณครูกำหนด 2 ด้านนี้นะคะ ให้ด้านนี้ ยาว b ด้านนี้ยาว c แล้วก็ด้านนี้ยาว a นะคะ สูตรการหาเส้นมัธยฐานก็คือสูตรหา s ข้อนี้นะคะ ก็คือหาตัวเส้นมัธยฐาน จะใช้สูตรว่า s เท่ากับ square root เห็นไหม square root จำนวนจริงกับพีทาโกรัสแยกกันไม่ได้นะ พีทาโกรัสกับจำนวนจริงเขาก็จะใช้คู่กันตลอดนะคะ ได้ 2b กำลัง2ไปบวกกับ 2c กำลัง2แล้วก็ลบด้วย a กำลัง2แล้วส่วนด้วย4นะคะ ส่วนด้วย4เราใช้สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแทนค่าที่ด้านบนกันนะคะ เราจะแทนค่าที่ด้านบนกันนะคะ เอาล่ะ คุณครูขอขยับสูตรลงมาข้างล่าง นะคะนักเรียนแอบหาที่จดสูตรนะคะปุ๊บ แอบมาเอาสูตรลงมาข้างล่างนะคะ เปรียบเทียบสูตรตัวนี้ เพราะฉะนั้น b ของเราก็คือเลข6นะลูกนะ b ของเราก็คือเลข6นะคะ c ของเราก็คือเลข8นะคะ แล้วก็ s ของเราเนี่ยก็คือเลข5นะคะ เพราะฉะนั้น a ของเราคือสิ่งที่เราจะยังไม่รู้ถูกไหม เนี่ยตรงนี้คือ a เล็ก นะคะ a เล็กจะอยู่ตรงนี้ a เล็กจะอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความยาวกัน นะคะ นักเรียนใช้สูตรนี้เลยค่ะว่าจากสูตร จากสูตรอะไรวะอ๋อ สูตรการหาความยาว การหาความยาวของเส้นมัธยฐาน นะคะว่าไงนักเรียนก็บอกคุณครูว่า s เท่ากับ square root 2b กำลัง2บวก 2c กำลัง2ลบ a กำลัง2ส่วนด้วยเลข4นะคะเดี๋ยวคุณครู ยังไงดีจริงๆเราต้องใช้รูปนี้เป็นหลัก นะคะที่เราจะใช้สูตรนี้ได้แต่ถ้าเขียนแบบนี้ก็เป็นอันเข้าใจตรงกันเนาะเดี๋ยวเราจะแทนค่านะคะ แทนค่า นักเรียนต้องแทนค่า s ด้วยเลขอะไร นักเรียนต้องแทนค่า s ด้วยเลขอะไรคะ แทนค่า s ด้วยเลข5นะแทนค่า s ด้วยเลข5ฝั่งนี้ก็เป็น5เท่ากับ ใส่ square root รอไว้ root ยาวๆด้วย root ยาวๆ ส่วนด้วยเลข4อุ้ยส่วนด้วยเลข4นะคะ ปึ๊บ ช่วยคุณครูหน่อยคุณครูขออนุญาตลบข้างล่างออกได้ไหม นะคะถ้าดูไม่ทันก็ดูนะคะเราก็จดสูตรเพิ่มไปนะคะ swap แล้วก็2ตามสูตรแทน b ด้วยเลขอะไร แทน b ด้วยเลข6นะคะจับยกกำลัง2ตามสูตร แล้วก็บวกด้วย2แทน c ด้วยเลขอะไร แทน c ด้วยเลข8จับยกกำลัง2นะคะแล้วก็ลบด้วย a กำลัง2 a กำลัง2คือสิ่งที่เราไม่รู้ นะคะสิ่งที่เราไม่รู้a กำลัง2รูทยาวๆนะคะแล้วก็ส่วนด้วยเลข4อย่างนี้นะคะมาทำข้างในกัน5เท่ากับ square root ตัวเศษได้เลขอะไรคะ ตัวเศษได้เลขอะไรคะ ตัวเศษได้2คูณกับ6กำลัง2ได้36ได้72ไปบวกกับ8กำลัง2ได้64คูณกับอีก2ได้128ไปลบกับ a กำลัง2แล้วส่วนด้วยเลข4นะคะส่วนด้วยเลข4เอาล่ะ เราก็ รวมกัน72บวกกับ128 72บวกกับ128ได้200ใช่ไหม200ลบ a กำลัง2ส่วนด้วยเลข4นะคะ นักเรียนคะมันอย่างนี้ลูก ทำยังไงเราจะมีวิธีหนึ่งก็คือทำยังไงให้รูทที่2หลุด ทำยังไงให้รูทที่2หลุดนะคะอีกเทคนิคหนึ่งก็คือเราจะจับยกกำลังสองทั้งสองข้างนะจับยกกำลังสองทั้งสองข้างคุณครูขอยกที่นี่เลยนะคะลูกคุณครูจับยกกำลังสองทั้งสองข้างที่ตรงนี้ ปุ๊บจับยกกำลังสองทั้งสองข้าง นะคะฝั่งซ้ายเหลืออะไรลูก ฝั่งซ้าย5กำลังสองได้25แต่ฝั่งขวานะคะก็หลุดมาเป็นตัวข้างในเลยค่ะก็คือ200 200 ลบ a กำลังสองแล้วก็ ส่วนด้วยเลข4ส่วนด้วยเลข4นะคะ แต่ว่ามันจะต้องใส่ ตัวที่มันเป็นบวกด้วยนะคะ แต่ดูแล้วก็ไม่น่าติดลบอะไรเนาะ เอาละนักเรียนก็แก้สมการปกติเลยค่ะ25คูณ4ได้100นะคะ100ก็ไปเท่ากับ200ลบ a กำลังสอง นะคะ a กำลังสองไปอยู่ทางนี้ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็ได้200ลบด้วย100 200ลบด้วย100ก็เหลือ100 a กำลังสองได้100เพราะฉะนั้น a เดียวคืออะไร ถ้า a กำลังสองได้100เอาค่าที่เป็นบวก a เดียวก็คือเลข10นะคะ a เดียวก็คือเลข10เอากลับไปดูรูปเดิมใหม่ ถ้า a คือ10มันจะเป็นยังไงลูก แสดงว่าความยาวด้านของเราเนี่ย นะคะ ตรงนี้กลายเป็น10สีมันไม่เด่นเนาะ ความยาวด้านของพวกหนูตรงนี้กลายเป็น10เห็นปะมันเหมือนกับตอนที่เราวิเคราะห์ตั้งแต่แรกไหมคะ มันเหมือนกับตอนที่เราวิเคราะห์ตั้งแต่แรกเลย เพราะเรามีความรู้ว่า6 8 10มันจะเป็นความยาวของด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ เพราะนั้นนักเรียนก็อาจจะตรวจสอบให้ครูดู ตรวจสอบให้ครูดูว่างี้ เนื่องจาก8กำลังสองไปเท่ากับ เนื่องจาก8กำลังสองบวก62จะได้64บวกกับ36ก็ได้100นะคะ และ ด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสอง ก็ได้100นะคะ นั่นคือ100นะ แล้วเนี่ยก็บอกว่าจะได้ ว่า8กำลังสองบวก6กำลังสองเท่ากับ10กำลังสอง นั่นคือสามเหลี่ยม ABC ก็จะเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ถามว่าอะไร ถามว่าพื้นที่ใช่ไหมคะ ดังนั้น พื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC ก็ใช้สูตรปกติของเราแหละลูก เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ฐานกับสูงคือส่วนที่ลากมาตั้งฉากกันถูกไหมคะ เราจะไม่ใช้10นะคะ8คูณ3ก็ตอบว่า24 ตารางเซนติเมตร นะคะเราก็จะตอบคำตอบข้อที่ ช้อยที่เท่าไหร่คะลูก เราก็จะได้ช้อยที่2นะคะเป็นคำตอบต่อไปค่ะ ได้ช้อยที่2เป็นคำตอบหนูก็วงกลมให้คุณครูด้วยนะคะนี่ไง ช้อยที่2นะคะคราวนี้จะมีเด็กคนหนึ่งถามว่าคุณครูคะถ้าสมมุติว่าเรา หาด้านนี้แล้วมันไม่ใช่10ถ้าสมมติว่าหาด้านนี้แล้วไม่ได้10เราจะมีวิธีการหาพื้นที่อย่างไรคุณครูขอแนะนำอย่างนี้ค่ะนักเรียนจำสูตรนี้ได้ไหมคะมันมีอีกสูตรหนึ่งแล้วลูก สูตรการหาพื้นที่กรณีที่เรารู้ความยาว3ด้านนะคะ เดี๋ยวครูขอ กลับไปทำตรงนี้ให้นิดนึงนะคะเสริมให้นะเสริมให้พร้อมๆกันเลย นะคะเสริมให้นะ เสริมให้นะคะ สูตร เยอะนะคะ สูตรการหาพื้นที่ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เมื่อทราบ ความยาว3ด้าน นะคะเมื่อทราบความยาว3ด้าน สมมุติว่าคุณครูก็ต้องวาดรูปประกอบถูกไหมเราจะได้รู้ว่าสูตรมันคืออะไร คุณครูก็วาดเป็นรูปทั่วไป วาดเป็นสามเหลี่ยมปกติไปค่ะสามเหลี่ยมอะไรก็ได้นะคะแล้วคุณครูก็ให้ความยาวของเขา ตรงนี้ว่าเป็น A นะคะแล้วก็ B แล้วก็ C นะคะคุณครูใช้สูตรเขาว่า สูตรอะไรดีนะสูตร S เดี๋ยวนะคะ S ตัวข้างบนกับ S ตัวข้างล่างคนละ S กันนะ S ตัวข้างบนของเราคือเส้นมัธยฐานแต่ S ตัวข้างล่างของเราคือสูตรการหาพื้นที่นะจริงๆมันอยู่ที่เราใช้ว่าตัวแปรแทนอะไรนี่แหละค่ะจำให้ได้นะสูตร S โอ้ไม่ใช่สูตร S ลูกสูตรการหาพื้นที่นะคะเราใช้สูตรว่า S คูณกับ S ลบ A คูณกับ S ลบ B คูณกับ S ลบ C นะคะโดยมีเงื่อนไขว่า S เท่ากับ A บวก B บวก C แล้วส่วนด้วย2นะคะ S เท่ากับ A บวก B บวก C แล้วส่วนด้วย2จากข้อนี้นะคะจากข้อนี้นักเรียนจะได้ S ว่าอะไร S ของเราก็ต้องเป็น6บวก8บวกด้วย10แล้วส่วนด้วย2นะคะ6บวก8บวกด้วย10ส่วนด้วย2เหลืออะไรลูก6บวก8เป็น14 14บวกอีก10ได้24นะคะ24ถูกหารด้วย2เหลือ12อ้าวเราแทนค่า นะคะ แทนค่าหาพื้นที่ นักเรียนจะใช้ตัวอะไรแทนดีล่ะ ตัว A ไหม area นะคะตัว A นะ A เท่ากับ square root แทน s ด้วยอะไรนะ ปึ๊บ ชนกันนะคะเดี๋ยวขอ ลงมาข้างล่างนิดนึงนะคะ สูตรการหาพื้นที่ A ไป เท่ากับ square root root ยาวๆรอไว้ค่ะกำลังตั้งสติอยู่นะคะ S คือ 12 12 ลบ A คืออะไร A คือ 6 นะคะ ก็คือด้านซ้ายเนาะ แล้วก็คูณกับ 12 ลบ B คือ 8 นะคะ แล้วก็คูณกับ 12 ลบ C คืออะไรคะ ที่เรียนเพิ่งหาได้ครั้งล่าสุดเลย C คือ 10 นะคะ เอาละเดี๋ยวถอด square root ดูเนาะ ปัง เท่ากับ square root root ยาวๆ นะคะ 12 คูณกับ 6 คูณกับ 4 คูณกับ 2 นะคะ 12 คูณกับ 6 คูณกับ 4 คูณกับ 2 โอเค คุณครูก็จริงๆแล้วคุณครูก็ขี้เกียจคูณ แต่ถ้าเรียนขยันคูณก็คูณมาก็ได้ คุณจะใช้วิธีจับคู่แหละนะคะ คุณครูจับคู่มันคือ 12 ข้างในนี้นะคะ มันคือ 12 คูณกับ 12 แล้วก็คูณด้วย 2 แล้วก็คูณด้วย 2 ใช่ไหมคะ คุณครูถาม คุณครูใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะคะ แยกตัวประกอบอย่างนี้ลูก2คูณ6ได้ 12 ตัวนี้ 12 อันนี้อยู่นี่นะคะ ส่วนเลข 4 คุณครูแยกเป็น 2 กับ 2 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คืออะไรยกกำลัง2นั่นเอง 12คูณ2ยกกำลัง2อยู่ด้านในนะคะ เพราะฉะนั้นตัวข้างในก็คือ square root อะไรนั่นเองคะ square root 24 ยกกำลัง2เพราะฉะนั้นก็ตอบว่า 24 ตารางเซนติเมตร ซึ่งคำตอบของเราจะทำไมลูก จะตรงกันกับคำตอบด้านบนนะคะครูขอแอบขึ้นไปด้านบนคำตอบของเราก็จะตรงกันนะคะ ข้างบนนี่เป็นกรณีที่เรารู้แล้วว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่กรณีข้างล่างคือสามเหลี่ยมสามด้าน เราอาจจะแบบจะไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากไงคะ เพราะเราไม่พอเราพิจารณาแล้วมันคือเราพิสูจน์แล้วมันไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราก็มาใช้สูตรนี้แทน โอเคค่ะสำหรับวันนี้คิดว่านักเรียนคงจะได้ความรู้พอสมควรนะคะ ยาวหน่อยนะคะลูกหลายหน้าหน่อยนะคะ หนูไปไล่ดูเองนะคะลูก ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีค่ะ ตั้งใจเรียน